ายวันแล้วแต่ผมเลือกที่จะไม่ไม่พูดไม่อะไร ไม่อะไรมากมายวันนี้ แต่วันนี้ที่ผมจะพูดก็คือ มันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่ ที่หน้าด้านหน้าทนนะครับ ยังหน้าด้านหน้าทนที่จะไปไปพูดถึงเขา นะครับ โดยโดยโดยพยายามที่จะให้ เอฟ ซี เกลียด เกลียดพี่ช่างเอางี้กันนะครับ พูดถึงพี่ช่างแล้วกัน นะครับ ผมเห็นวันนี้ผมเห็นพฤติกรรมแล้ว ผมก็อด สองวันและสองไลฟ์ไลฟ์แรกเขาก็ขึ้นไลฟ์สดนะ ไปเอาในเพจของแสนดีมามาอ่าน ผมก็รู้แล้วแหละ นะครับ ผมก็เห็นแล้วแหละ แต่ผมก็พยายามที่จะไม่ไม่อะไรนะ แต่วันนี้ขอพูดหน่อยละกันในเมื่อมึงพูดได้กูก็พูดได้นะครับนะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่คอนเทนต์เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นสิ่งที่ผมมโนขึ้นมาเอง นะครับ นามสมมติแต่ละตัว อีขมนะครับ อีขมนี่ก็เป็นนามสมมติที่ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ท่านใดเข้ามากดเลขสามเพื่อยืนยันให้หน่อยว่าผมเล่านิทาน เป็นเพียงแค่คอนเทนต์ เป็นคนที่ไม่เคยไม่เคยหวังไม่เคยไม่เคยดูคนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมานะครับ ทุกอย่างนะครับ แล้วก็ออกมานั่งพูดพยายามให้ เอฟ ซี เข้าใจลุงช่างแบบผิดๆซึ่งซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้หรอกแต่วันนี้มันมันเหลืออดต้องพูด เรื่องทุกเรื่องครับ มันมีสาเหตุมันมีที่มาที่ไปของมัน ทุกท่าน มันมี story ของมัน story ของแต่ละคนดีหรือไม่ดี มันมี story ของมันครับ นะครับ มันมี story ของมัน ทุกเรื่องราวที่มันเกิดดราม่าขึ้น จริงๆแล้วมันก็ไม่อยากให้เกิดอย่างเรื่องของผมที่เกิดดราม่าขึ้นกับลุงช่าง ผมบอกตรงเลยว่าผมไม่ไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ได้คิดน้อยใจไม่ได้อะไร เพราะเราก็ต้องย้อนกลับมาดูตัวเราเองสิ ว่าสิ่งที่ลุงช่างกับป้าแปลงผักพูดกับเรามันมันผิดจริงไหม เราต้องกลับมาย้อนมามองตัวเราเอง เราหัดมองเพ่งตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดอะไรไหม ทำไมเขาถึงออกมาพูด นะครับทำไมเขาออกมาพูด เราก็ต้องดูนะครับเราก็ต้องดู นะครับ ไม่ใช่ว่า อ่าผมพูดเลยแล้วกันอย่างพี่ชัยชัยชาแนลเนี่ยจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากพูดหรอกนะครับพี่แกก็เป็นคนที่ช่วยงานตรงนั้น ผมก็ไม่อยากพูด มันมีอะไรที่ลึกตื้นหนาบางเยอะ ที่หลายๆคนไม่อยากจะพูดกัน มีแต่คนที่อยู่วงในเขารู้กัน คนที่อยู่ข้างในเขารู้กัน แต่มึงไม่รู้อะไรหาเหี่ยวอะไร มึงเสือกมาพูด ในขมสัตว์ ปั่นเหลือเกิน ปั่นเหลือเกิน ถามว่าประเด็นของพี่ชัยเนี่ย ผมออกมาเล่นคอนเทนต์ได้ไหม ผมออกมาเล่นได้ครับ ทำไมผมไม่เล่นครับ เพราะผมกับพี่ชัยเคยกินข้าวหม้อเดียวกันมา ผมเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เคยร้องไห้กอดคอด้วยกันมา เคยผ่านอะไรกันมา ถามว่าพี่ชัยมีสิ่งไม่ดีไหม มี นาทีมีสิ่งไม่ดีไหม มี ไม่มีใครดีเต็มร้อยครับ ผมบอกไว้ให้ แต่ข้อผิดพลาดตรงนั้นนะครับที่หลายๆช่องออกมาตั้งคำถามกระทู้กับพี่ชัยมันอยู่ที่ว่าพี่ชัยจะตอบหรือไม่ตอบมันเป็นสิ่งของเขา แต่มึงขมมึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยุ่งเรื่องภายในของเขา ที่มึงออกมานี่เพื่ออะไรอ่ะ ออกมาพูดเพื่ออะไร ให้ทุกคนมองว่าพี่ช่างไม่ดีทุกอย่างมันมี story ของมัน
จากที่
มองว่าพี่ช่างไม่ดีทุกอย่างมันมี story ของมัน ผมจะพูดไปเดี๋ยวก็จะหาผมว่าผมอวย อวยลุงช่างไม่ใช่ผมไม่ได้อวย เห็นไหมครับช่วงหลังนี้ผมผมจะเล่นถึงบ้านสามหลังผมไม่ได้พูดถึงลุงช่างเลย แต่วันนี้นะครับ เราเข้ามาอยู่กับเขาเนี่ย เอฟ ซี ตอนแรกเราเข้ามามีอะไร ถูกต้องไหมล่ะผมถามหน่อยเราเข้ามาอุดมการณ์คืออะไร มาทำ YouTube ผมก็เคยทำคลิปบอกพี่ชัยไปแล้วว่าให้พี่ชัยเสมอต้นเสมอปลายแค่นั้น แต่ที่มันเกิดเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคือพี่ชัยก็มีข้อพลาด ตรงที่ไม่เสมอต้นเสมอปลาย แค่นั้น ในยามที่ทุ่งนามีงานเราก็ควรที่จะสละเวลาเอางานทุ่งนาให้เสร็จอย่างสร้างศาลาก็ควรที่จะลุยสร้างศาลาให้เสร็จแล้วก็ค่อยไปเอางานเราแค่นั้น โอเคป่วย ก็ต้องคุยกัน นะแต่นี่มึงไม่ได้รู้เรื่องอะไรขมมึงออกมานั่งพูดเนี่ยนะครับมึงเป็นใครมึงไปเตือนเขา มึงเป็นใครไปเตือนพี่ช่างมึงเป็นใคร มึงไม่อยู่ตรงนั้นนะครับมึงไม่รู้หรอกว่ามันมีบริบทอะไรมากมาย มีองค์ประกอบมากมายที่มึงไม่รู้ มีแต่คนภายในเขารู้ มันไม่ได้เกี่ยวหรอกครับว่าพี่ชัยจะได้รับของมากแล้วลุงอิจฉาไม่ใช่หรอกครับไม่มี ผมอยู่มาไม่มีผมไม่เคยเห็นพี่ช่าง พูดเลยว่าเฮ้ยแม่งช่องนี้ได้รับของเยอะไม่เห็นเอามาแบ่งกันบ้างเลยไม่มี อันนี้ไม่ได้อวยลุงช่างขอพูดไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวแล้วคือจบนะครับไม่พูดเยอะผมไม่พูดเยอะสังเกตไหมว่าผมไม่ขึ้นไลฟ์เรื่องกรณีพี่ชัยเลย มีแต่มีแค่คลิปอวยพรพี่ชัย มีแค่เรื่องนั้นไม่ได้ไม่ได้ขึ้นอะไรแต่วันนี้ผมเข้าไปฟังอีขมเนี่ยผมต้องออกมาโต้แย้งนิดนึง ซึ่งอีขมเนี่ยนะครับไม่ได้รู้ส้นตีนอะไรเลยอีขมนี่เป็นตัวละครจากนิทาน มันมี story มันมีบริบทของมันที่พวกมึงไม่เคยรู้ตรงนั้น นะครับ อย่างที่นางมารออกมาพูด ในสิ่งที่สาวมนโพสต์มันก็ถูกสาวมนไปโพสต์ทำไมอันนี้ผมก็ไม่อยากจะยุ่งหรอกแต่เห็นอีขมออกมาปั้น ในเมื่อมึงออกมาปั้นเนี่ยกูต่อคอนเทนต์ให้ นะครับ นางมารออกมาพูดว่า สาวมนไม่ควรที่จะโพสต์ตรงนั้นทำไมบ้านอยู่ใกล้กันไม่ขับรถไปหาเขาอันนี้คือสิ่งที่นางมารพูดไม่สมควรที่จะโพสต์ เอฟ ซี ไลน์มาหาผมติ้ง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 ผมก็อ่านแต่ไม่ตอบ เรื่องพี่ชัย มีคนโทรมาหาผมเหมือนกัน เอฟ ซี ที่ช่วยพี่ชัยก็โทรมาหาผมผมยังไม่เล่นเรื่องนี้เลยผมยังไม่เล่นเลย เพราะมันเป็นเรื่องเขาเขาจะตอบหรือเขาไม่ตอบมันก็เป็นสิ่งของเขาอีขมมึงไม่ต้องเสือกไปยุ่งเรื่องภายในของเขา ถูกต้องไหมครับ เอฟ ซี ใครเข้ามากดไลค์ผมด้วยนะครับผมพูดไลฟ์นี้ถ้าผมจบนะครับไม่ไม่ปั่นต่อ ผมไม่ปั่นต่อถ้าผมปั่นผมเล่นคอนเทนต์นี้ตั้งแต่วันที่ผมไปสกลนครแล้ว ผมเล่นเรื่องนี้ตั้งแต่วันที่ผมไปสกลนครถามว่าพี่ชัยมีข้อดีไม่มีข้อดีช่วยงานข้อเสียมีไหมมีข้อเสีย อ่ะบางคนตั้งกระทู้ขึ้นมาว่าพี่ชัยลืมตัว พี่ชัยเข้ามามีแล้วลืมตัวได้นู่นได้นี่แล้วลืมตัวมีคนตั้งกระทู้ขึ้นมาหลายๆช่อง อันนี้มันพี่ชัยก็ต้องมามองว่าไอ้สิ่งที่สิ่งที่เพื่อนๆ YouTube แต่ช่องแต่ช่องออกมานั่งตั้งคำถามให้เนี่ย พี่ชัยก็ต้องมองตัวพี่ชัยเองว่าไอ้สิ่งที่พี่ชัยโดนตั้งคำถามเนี่ยไอ้มันจริงหรือไม่จริงอะไรแค่ตรงเนี้ย มันจริงหรือไม่จริงแค่นั้นแล้วมันเป็นสิทธิ์ของพี่ชัยว่าพี่ชัยตอบหรือไม่ตอบทุกอย่างมันมีบริบทอย่างผมโดนลุงช่างโดนป้าเป็นผักว่า เตือนเขาเตือนผมมาหลายครั้งผมโดนแล้วผมก็ไม่เคยไปโต้เถียงลุงช่างไม่เคยไปโต้เถียงเขา เพราะอะไรเรานึกถึงความดีสิที่เขามีดีกับเรา ไปถ่ายทำเขาได้ได้รายได้เดือนเป็นแสนถูกต้องไหมเขาเคยมาขอเงินเราไหม ไม่เคยไม่เคยเขาไม่เคยมาขอเงินเรา แล้วเขาก็ไม่ค่อยอยากได้เขารู้ว่าเรามีรายได้เยอะขนาดนั้นเขาก็ดีใจกับเราขนาด เอฟ ซี ส่งของไปให้นะนะ นะครับแล้วขอขอเรื่องนี้หน่อยนะครับอีเพจพวกเพจอะไรต่างๆที่ ออกมาว่าพี่ช่างเนี่ยผมว่าจะไม่พูดแต่ผมก็ขอพูดหน่อยนะครับขอพูดนิดหนึ่งพี่ช่างขออนุญาตพี่ช่างนะครับ พูดนิดหนึ่ง ว่าพี่ช่างเนี่ยเห็นยูทูบเบอร์ช่องนู้นได้ของและอิจฉาบ้าง มึงมีหลักฐานไหมที่พูดพวกมึงมีหลักฐานไหมที่พูด ไม่มีหลักฐานถึงมาพูด เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้เคสหนึ่ง มีแม่แม่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งสั่งของมาให้ลุงช่างเต็มเลยสั่งขนมมาเต็มเลย ซึ่งช่วงนั้นผมอยู่ตรงนั้น ลุงช่างก็แบ่ง เขาแบ่งนะครับ เขาแบ่งนะครับ เขาแบ่ง ขนมให้ยูทูบเบอร์ไปกินจิกกงจิกโกผมปักปงปักแปรและขนมไปกินกันหมด พี่ชัยก็ได้มั้งวันนั้นรู้สึกพี่ชัยก็ได้ พี่ชัยก็ได้ขนมวันนั้นเขาแบ่งนะครับเขาไม่ได้มี
มี
ฉาแล้วครับพี่ชัยจะได้รถได้อะไรเขาไม่เคยอิจฉา อันนี้ขอพูดนะ ขอพูดหน่อยเห็นหลายช่องขึ้นกันหลายนั้น เขาเห็นอีขมออกมานั่งพูดแล้วผมทนไม่ได้นะครับผมเห็นแล้วผมทนไม่ได้ผมอุตส่าห์จะไม่ยุ่งเรื่องนี้ผมก็กะว่าเออให้